ครับสวัสดีครับผมธเนศวงษานะครับอดีตก็ทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมา10 ปี ปัจจุบันนี้ลาออกนะครับเข้ามาอยู่ในวงการธุรกิจ network ประมาณ20 ปีถามว่าวันนี้เนี่ยทำไมผมถึงเข้ามาทำธุรกิจ Jeunesse นะครับ เพราะว่า Jeunesse ไม่ใช่มีสินค้าดีอย่างเดียวไม่ใช่มีแผนการตลาดดีอย่างเดียวจังหวะเวลา timing อย่างดีด้วยนะครับแล้ว แผนการตลาดของบริษัท Jeunesse นะครับเป็นแผนที่ทำง่ายได้มากได้เร็วจริงๆนะครับผมเองเข้ามาทำธุรกิจนี้เดือนแรกเนี่ย ผมมีรายได้เดือนแรกเนี่ย 1,50,000 3 เดือนแรกผมได้คอมมิชชั่นทั้งหมด5 ล้าน ผมทำมา1 ปีรายได้รวมทั้งหมด18 ล้านนะระบบการตลาดนะเป็นอย่างไรนะครับก็คือ การเริ่มต้นนะครับทุกคนเริ่มต้นเหมือนกันโดยการสมัครเป็นสมาชิกนะครับการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยมีอยู่5แบบนะแบบที่1นะก็คือเป็นแบบ Member นะแบบนี้ลงทุนเท่ากับ 2,125 บาทนะท่านจะได้สินค้านะท่านจะได้ประกันนะครับเป็นประกันอุบัติเหตุ คุ้มครอง 150,000 การสมัครทุกแบบเนี่ยจะมีประกันให้ทุกแบบนะครับครับแบบที่2เขาเรียกเป็นแบบ basic นะแบบ basic เนี่ย 8,325 บาทท่านจะได้125 CV นะครับท่านก็จะได้สินค้าไปนะครับแบบที่3เขาเรียกว่าเป็นแบบ Supreme นะฮะแบบ Supreme 24,475 บาทได้300 CV นะแบบที่4นะเป็นแบบจัมโบ้นะแบบนี้นะครับคนนิยมมากที่สุดนะก็คือแบบจัมโบ้แบบจัมโบ้ 30,575 นะครับได้400 CV นะครับแบบที่5เรียกเป็นแบบ Ambassador นะครับแบบนี้ลงทุนเท่ากับ 44,566 บาทนะได้500 CV นะครับการสมัครเป็นสมาชิกนะผมขอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าท่านจะเป็นผู้บริโภคนะไม่คิดทำธุรกิจนะครับที่ดีที่สุดก็คือสมัครเป็นสมาชิกแบบ basic นะเอาแบบ basic แต่ถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าจะทำเป็นธุรกิจนะทำเอาจริงเอาจังนะก็ขอแนะนำว่าสมัครเป็นสมาชิกแบบ Ambassador ดีที่สุดเพราะว่าอะไรครับเพราะแบบ Ambassador เนี่ยท่านจะได้ matching ลึก3ชั้นนะครับ นาน6เดือน นะฮะ matching ลึก3ชั้นปกติแล้วเนี่ยถ้าท่านจะได้ matching แบบนี้เนี่ยท่านต้องเป็นตำแหน่ง Sapphire ซึ่งจะใช้เวลาบางคน3เดือน4เดือน5เดือนถึงจะเป็น Sapphire แต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นสมาชิกแบบ Ambassador เนี่ยนะท่านได้ขึ้นตำแหน่ง Sapphire เลยนะครับแล้วก็ได้ matching ลึก3ชั้นนาน6เดือนเลยนะครับนั้นท่านลองเลือกดูนะครับทีนี้ผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับเนี่ยมาทั้งหมด7ข้อ7ทางนะครับทางที่1คือเกิดจากการขายนะครับ ทางที่ 2 เกิดจาก Fast Start เป็นค่าการตลาดนะครับสำหรับคนที่ ไม่ชอบขายก็ไปแนะนำนะไปแนะนำคนที่แนะนำสมัครเป็นสมาชิก ซื้อสินค้าราคาเท่ากับเรา เราจะได้ Fast Start Fast Start ก็มีตั้งแต่ 350 บาทจนถึง 8,750 บาท นะครับ ครับส่วนรายได้ที่ทางที่ 3 เขาเรียกว่ารายได้จาก cycle นะครับรายได้จาก cycle cycle ก็คือตัวท่านอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านมีซ้ายขวานะถ้ามีซ้าย 300 คะแนน ขวา 600 คะแนน หรือขวา 600 คะแนน ซ้าย 300 คะแนน เท่ากับ 1 รอบ 1 cycle นะครับ cycle จะได้ 35 เหรียญหรือ 50 เหรียญอยู่ที่ว่าเราเนี่ย รักษายอดแบบไหน ถ้าเรารักษายอดแบบ 30 CV เราจะได้ 35 เหรียญ ถ้าเรารักษายอดแบบ 180 คะแนนนะครับ เราจะได้ cycle รอบละ 50 เหรียญนะครับ ถ้าได้รอบละ 50 เหรียญเนี่ยนะครับ ท่านจะได้ cycle สูงสุดเดือนหนึ่งถึง 4.2 ล้าน ท่านสร้างเพียง 2 สายงานนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 4.2 ล้านนะครับ ครับ ส่วน รายได้ข้อที่ 4 นะฮะเขาเรียกว่า matching นะครับ matching ท่านจะได้ลึกถึง 7 ชั้นนะครับ โตสายเดียวเนี่ยนะครับ โตสายเดียวท่านมีโอกาสที่จะมีรายได้ถึง 800,000 ต่อเดือนนะครับ ครับ ท่านจะได้ matching ชั้นลูกนะ ท่านต้องเป็นตำแหน่ง Jade นะฮะตำแหน่ง Jade ก็คือมีซ้าย3ข้างหนึ่ง3คน อีกข้างหนึ่ง5คน นะท่านก็เป็น Jade นะแล้วถ้าเกิดว่าท่านเป็น Jade แล้วท่านจะได้ matching ชั้นลูกตลอดไป นะครับ ครับส่วน matching ชั้นที่ 2 15% ชั้นที่ 30% ชั้นที่4นะถึงชั้นที่7เนี่ยชั้นละ 5% นะครับมีเงื่อนไขอย่างไรนะครับเนี่ยท่านก็ดูตามนี้นะครับครับส่วน ผลประโยชน์ข้อที่ 5 ก็คือ one time bonus นะครับ one time bonus ท่านจะได้ one time bonus เป็นรางวัลเงินสดจ่ายครั้งเดียว ตั้งแต่ 70,000 นะเริ่มต้นตั้งแต่ 70,000 จนถึง 1,750,000 นะครับ ส่วนผลประโยชน์ข้อที่ 6 ก็คือ 3% จากยอดขายทั่วโลกนะครับ ท่านที่จะได้ก็คือต้องมีตำแหน่ง Diamond and Up นะเหมือนกับท่านมีเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท นะครับครับผลประโยชน์ข้อที่ 7 ก็คือท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ท่านจะมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศฟรีกับเจอเน็ตอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง นะครับ อันนี้คือผลประโยชน์ 7 ข้อที่ท่านจะได้รับก็คือขายปลีก Fast Start Cycle Matching 3% ยอดขายทั่วโลก แล้วก็ ท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ ท่านลองวิเคราะห์และเปรียบเทียบดูนะครับ ส่วนใหญ่แผนการตลาดนะครับ ที่ผ่านมานะครับ หลายท่านคงมีประสบการณ์ ท่านเห็นว่าแผนการตลาดบางบริษัทนะครับ จะจ่าย weak strong นะครับ ซ้ายขวาเนี่ยส่วนบางบริษัทก็จ่าย120,000นะสร้างสองสาย บางบริษัทจ่าย790,000บางบริษัทจ่าย800,000นะครับ บางบริษัทจ่าย 900,000 นะแต่ที่เจอเน็ตนะครับท่านสร้าง2สายนะครับวิกสตองนะจ่ายสูงสุดอยู่ที่ 4.2 ล้าน นะครับ 4.2 ล้านต่อเดือน เพียงศูนย์ธุรกิจเดียวเพราะฉะนั้นเป็นแผนที่พัฒนานะครับเป็นแผนที่ ใหม่ล่าสุดของโลกนะครับเป็นแผนที่สร้างรายได้ สร้างผู้ประสบความสำเร็จนะครับเกิดขึ้นมากมายนะฮะผมทำธุรกิจนี้มา1ปีนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับบริษัทจ่ายคอมมิชชั่นนะครับภายใต้องค์กรผมไปไม่น้อยกว่า130 ล้าน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะโอกาสนะมาหาท่าน นะแต่โอกาสนี้จะผ่านไปหรือไม่อยู่ที่ท่านตัดสินใจเขาบอกว่าโอกาสเนี่ยเหมือนไอติมถ้าไม่รีบกินมาละลายสุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าต้องเจอตังค์เขาบอกหลงทางเสียเวลาถ้าหลงไปแถวรัชดาให้รีบมาที่ Imperial Big C ด่วนขอให้ประสบความสำเร็จโชคดีสวัสดีครับ